เด็กหญิงทำการทดลองทางเคมี อ๋อบอส คืออธิบายแต่โปรแกรมใช้ยังไง เนี่ยทำไปบอกเราอยู่ไหนที่ถูกเลยใช่ไหม Lagi jadi malah bilang terusเลยละลืมเลยก็ งานนะ อ่ะ Ada clear เนาะ
มาดูโจทย์ต้องให้โจทย์ว่าเด็กหญิงสมหญิงทำการทดลองทางเคมี และต้องการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลพร้อมกับสร้างแผนภูมิจากข้อมูลที่ได้จะนำเสนอข้อมูลที่ได้หน้าห้องเรียนเด็กหญิงสมหญิงจะต้องใช้โปรแกรมสำเร็จรูปใดที่เหมาะกับงาน มาดูโปรแกรมโปรแกรม Excel วันนี้ โปรแกรม Excel นี้นักเรียนรู้ไหมว่าโปรแกรม Excel ใช้ไว้ใช้ทำอะไรบ้าง คำนวณ สร้างแผนภูมิ นักเรียนเก่งจังเลย
อ่า อ่า
Excel ก็คือไว้คำนวณทำโปรแกรม
คำนวณเลยนะ
คำนวณสูตรต่างๆเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป ที่มาประดิษฐ์ขึ้นมาให้เราสะดวกใช้งาน
แล้ว
สามารถที่เราจะสร้างแผนภูมิสร้างอะไรก็ได้ในโปรแกรม Excel
เฉลย แล้ว
สามารถวิเคราะห์ แล้วโปรแกรม Word มาดู Word Word โปรแกรม Word ภาษาไทยเราเรียกว่าโปรแกรมอะไร รู้ไหม
ก็
โปรแกรม Word อันนี้ภาษาไทยเราจะเรียกว่าโปรแกรมประมวลผลคำไว้ใช้ประมวลข้อมูลหรือว่าเป็นคำ ที่เราคีย์หรือว่าป้อนข้อมูลเข้าไป เราจะใช้ในโปรแกรม Word
อธิบายโจทย์ก่อนต้องการอะไรโจทย์
โจทย์ก็คือต้องการวิเคราะห์ข้อมูล
ไม่ใช่โจทย์ต้องการสร้างแผนภูมิไม่ใช่
สร้างแผนภูมิ
อ่า
แล้วก็นำเสนอ
ก็ต้องใช้สองโปรแกรมใช่ไหม
ใช่ต้องใช้สองโปรแกรม
เออเดี๋ยวค่อย อ่ะ อ่าอ่า
คุยกันข้างนอกได้ไหม
อ่าอ่าไป
การทดลอง
อ่าเล่น
ทีนี้ว่าเราต้องการอย่างนี้สร้างแผนภูมิแล้วก็
อ่า เราวิเคราะห์อ่า อ่า
เพื่อนำเสนอข้อมูล
อ่า
เราจะใช้โปรแกรมอะไรในรูปเนี่ย
อ่า อ่าอธิบายกอไก่ไปแล้วอ่าเขาเขา
โปรแกรมนี้จะอยู่ในโปรแกรมของ Word ฟิวชั่น เป็นโปรแกรมฟังก์ชัน ใน Word ที่เราจะเปลี่ยนเหมือนว่าเราจะพิมพ์สูตรของคณิตศาสตร์ เราสามารถเปลี่ยนเป็นโปรแกรมนี้
เราในบทธรรมดาผิดไม่ได้เลยครับฮะใช่ไหม
ได้
เออ เข้าใจเขาถาม เอาช่วย ช่วยเหลือกัน
เพราะว่านี้ก็คือโปรแกรมเสนอผลงาน
อ่า
เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราตอบไหน
แต่ใช่ไหม
อันนี้ศิลปะได้ไหมครับของคอยศิลปะได้ไหม
ได้นำเสนอผลงานศิลปะ เสนออะไรก็ได้สุขศึกษาก็ได้ในนี้
เออก็เข้าใจแล้ว ลาเลยอ่ะอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าข้อไหนข้อสอง จะทำแผนภูมิแผนภูมิทำเป็นตารางอะไรในโปรแกรมอะไร ใน Excel ถ้าใน Word วิเคราะห์ได้ไหม ใน Word เราวิเคราะห์ไม่ได้ อ่าสร้างได้ใน Word ก็สร้างได้แต่จะวิเคราะห์ไม่ได้
ถูกไหมอาจารย์
ถูก
เพราะฉะนั้นข้อไหนใน Excel ใช่ไหมสร้างแผนภูมิ
ทำไมถามนักเรียน ถาม
เราจะนำเสนอ เราก็ต้องนำเสนอ PowerPoint
ไอเซลชาไทย
ก็คือข้อสอ ง
อ่าไปเลย
มาจบแล้วค่ะ
โอ้ยอธิบายแต่ละโปรแกรมก่อนทำงานที่อะไร มาบอก คืออธิบายแต่ละโปรแกรมก่อนทำหน้าที่เรื่องอะไรแล้วก็มีนักเรียนแล้วก็จะตอบอะไร
สารแล้ว
ฟังเอง
สารแล้ว
เราวิเคราะห์โจทย์ จับโจทย์อยู่แล้วแต่โจทย์มันก็มองนี่จะต้องการอะไรโจทย์ ต้องเป็นฝ่ายเดียว
จะเสนออะไรกันอยู่ ห้าคนวันนี้หนึ่งสองสามสี่
ต้องการโจทย์ง่ายเลย
ห้าหกคนวันนี้